แม้มีป่าปิดรอบทุกขอบทิศ แต่น้ำจิตไมตรีเรามีให้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรทฤษฎีใหม่สำหรับฉัน หรือว่าเกษตรทฤษฎีฉันเดิม วันนี้พอดี มีโอกาสได้เข้ามาพ่นยาลา แล้วก็ไล่ตัดเชือก ที่ทำให้ยอดหักนะครับ ก็เลยอยู่จนเย็นก็จะลองเปิดน้ำดู ตามโคนต้นนะครับ ว่าเราเปิดล็อกละ10 นาทีเนี่ยมันเพียงพอไหมเพราะว่าทุเรียนมัน2 เดือนละนะครับ ก็จะได้ดูว่าเปิด10 นาทีเนี่ย มันน้ำชื้นน้ำแฉะมากขนาดไหนนะฮะ เพราะปกติผมเปิดระบบน้ำผ่านมือถือ เลยไม่ได้เข้ามาดูนะครับ ก็ดูผ่านกล้องวงจรปิดซูมมาก็เห็นโคนเหมือนกันแต่มันเห็นไม่ชัดนะครับ ก็เลยต้อง วันนี้มีโอกาสแล้วก็เลยอาศัย ลองดูครับว่า เปิดล็อกละ10 นาที น้ำเขาพอไหมนะฮะ เพราะว่า อย่างที่บอกครับว่าทุเรียนเขา ไม่ชอบน้ำแต่ขาดน้ำไม่ได้ ช่วงเล็กเนี่ยฮะเขาต้องการน้ำวันละ 5-10 ลิตรนะครับ ยิ่ง3 เดือนละ เนี่ยพอเราตัดเอาไม้ หลักที่เอาเชือกผูกไว้ค้ำออกก็จะมีบางต้นที่ว่ายอด ก็เขาจะโน้มลงนะครับ โน้มลงก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเดี๋ยว ธรรมชาติของต้นทุเรียนเนาะ เดี๋ยวเขารับแดดรับอะไรแล้วเขาจะแข็งแรงเองนะครับเขาจะตั้งยอด พุ่งยอดตรงเองนะครับ เพราะว่าเราเอาไม้ไปปักแล้วใช้เชือกรัดปั๊บเนี่ย มันเหมาะมันดีมันเหมาะสำหรับคนที่เดินดูสวนทุกวันนะครับ อย่างผมอาทิตย์หนึ่งมาทีหนึ่งเนี่ยพอเรามาเห็นแล้วมันก็แก้ไขอะไรไม่ได้ละ แก้ไขไม่ได้มันก็เลยทำให้ เสียหายเยอะ 6-7 ต้นนะครับที่ยอดหักไป นี่อย่างนี้พอตัดยอดออกไปแล้วมันก็จะ ด้วนๆอย่างเงี้ยครับแต่เดี๋ยวเขาก็แตกขึ้นใหม่ อย่างที่บอกว่าต้นทุเรียนนี่ไม่ต้องห่วง เป็นต้นไม้ที่ตัดแต่งได้อยู่แล้วครับ จริงๆทรงพุ่มเนี่ย เวลาการแต่งกิ่งนะครับบางคน บางส่วนเขาก็ไม่แต่งนะครับ ถามว่าผิดไหมมันก็ไม่ได้ผิดนะครับแล้วแต่งแล้วผิดไหมมันก็ไม่ผิดอีกนะ มันไม่มีผิดไม่มีถูกครับ แล้วแต่ความชอบ เพราะถ้าเราแต่งปั๊บเนี่ย เราแต่งต้นหมายความว่าต้นเขาจะโล่ง พอต้นเขาโล่งเสร็จปั๊บมันก็ไม่มีเชื้อรา มีฮะมีแต่มันก็จะมีน้อยหน่อย แต่ถ้าเราไม่แต่งปั๊บต้นก็ทึบเนี่ย เชื้อรามันก็จะเข้าง่ายเข้าง่ายเราก็ไปเสียเงินในเรื่องของ ยาลา นะฮะ ถ้าเราเฉลี่ยต่อปีเนี่ยยาลาก็หลายบาทนะขวดแพง นะครับ เนี่ยขนาดของผมโล่งๆยังมีลาเข้าเลย นะฮะเพราะนั้นถามว่าแต่งต้นไม่แต่งต้นไม่มีผิดไม่มีถูกหรอกครับ ยิ่งถ้าเราแต่งกิ่งเนี่ยมันก็จะดีตรงที่ว่า กิ่งไหนที่เราจะพร้อมจะเอาไว้ลูกเราก็เลือกเอากิ่งที่มันแข็งแรงแข็งแรงไว้ นะครับ กิ่งไม่แข็งแรงเราก็ ตัดออก และการแต่งกิ่งมันดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่า ไม่ต้องพ่นยาลาบ่อยตอนต้นเขาโตๆนะ เพราะว่ายาสารเคมีไม่ว่าจะเป็นสารเคมีสารอินทรีย์นะ ขนาดเชื้อรายังตายเลยคนก็ไม่ต้องห่วงแล้วครับ มันอย่างนี้มันจะสะสมไง นะครับ มันก็จะสะสม พวกนี้มันไม่ได้ออกฤทธิ์เลยนะครับ เพราะคนเราร่างกายเราแข็งแรง มันก็จะไม่ได้ออกฤทธิ์โดยฉับพลันไม่เหมือน รถคว่ำรถชนหรือว่า มีดบาดเนาะเกิดอุบัติเหตุเนี่ย มันก็เห็นผลเลย แต่พวก ทำสวนทุเรียนพ่นยาเยอะเนี่ยคุณพ่อผมเนี่ยตอนอยู่จันทบุรีเนี่ยพ่นยาเยอะมากนะ พอท่านพ่นยาเสร็จปั๊บเนี่ยท่านพักจากพ่นยา ทั้งพ่นที่สวนเองแล้วก็รับจ้างเขาพ่นเนี่ย พอหยุดพักเสร็จ เอาละก็สูบบุหรี่ นะฮะ มือก็พันบุหรี่สูบนะ พันใบจากพันมวนยากระดาษสูบนะฮะ ผลท้ายก็เป็นมะเร็ง ปอด ก็ ถ้าเราดูสถิติเนาะ ชาวสวนเนี่ยที่ใช้สารเคมีนะครับ ส่วนใหญ่มะเร็งเนี่ยคนจันทบุรีเป็นมะเร็งเยอะนะ ไม่ได้ว่าใครนะครับพอดี ถ้าเราอ้างอิงตามสถิติข้อมูลเนี่ย พอคนจันทบุรีเราทำสวนทุเรียนมานานไง พอทำสวนทุเรียนมานานปั๊บมันสะสม มันก็เป็นมะเร็งนู่นเลยครับบั้นปลายชีวิตอ่ะ เพราะตอนนี้ร่างกายเราแข็งแรงมันก็ยังไม่แสดงอาการไง นะครับ ผมก็พยายาม พอมันโตมันอะไรปั๊บเนี่ยพอมันได้ที่มันทรงตัวได้ปั๊บเนี่ยผมก็จะใช้พวกสารอินทรีย์นะ จะเน้นสารอินทรีย์เป็นหลัก แต่ช่วงนี้มันไม่ไหวจริงๆเพราะว่ายิ่งทุเรียนรัดอ่อนๆเนี่ย รัดอ่อนมันหวานนะเนาะ มันค่อนข้างจะหวานมันหอม เหมือนสาวๆอะครับ เนื้อแตกสาวก็หอมหนุ่มๆติดเยอะ เหมือนกันเลยทุเรียนนี่ก็เหมือนกันนะครับ พอแตกยอดอ่อนปั๊บเนี่ยแมลงชอบมันจะมีกลิ่นหอมๆหวานๆ พอมากินมากัดปั๊บมันก็จะ ได้ความหวาน เลยเป็นที่มาที่ไปแมลงชอบเข้าทุเรียนช่วง ใบอ่อนแทงยอดนะ ส่วนถ้าเกิดใบเพลาดแล้วเนี่ย ใบเพลาดแล้วใบแก่แล้วไม่ค่อยเข้า แต่ที่นี่เห็นว่า หน้าหนาวลมแรง ลมแรงหน้าหนาวเนี่ยศัตรูทุเรียนหน้าหนาวตัวร้ายเลยก็คือไรแดงแหละครับ แต่เล็กๆนี้ยังไม่ห่วง เล็กๆนี้ไม่น่าห่วงนะฮะเรื่องไรแดงเพราะว่าสังเกต ละอองน้ำผม นะครับ มันก็จะ พุ่งใส่ใบทั้งหมด ไรแดงเวลาเข้ามาเนี่ยฮะมาตามลม แล้วก็จะมาเกาะใบกินน้ำเลี้ยง นะครับ ช่วงหน้าฝนเขาจะไม่มาเพราะเขาตัวเล็กไง ตัวเขาเล็ก แล้วช่วงหน้าฝนถ้าเขามาเกาะใบปั๊บเนี่ยถามว่ามีไหมมันก็มีแหละครับ แต่พอมาเกาะใบปั๊บฝนตกมามันก็ชะลงหมดยังไม่ทันได้กิน นะยังไม่ทันได้ดูดน้ำเลี้ยง ตามใบทุเรียนเขาก็โดนฝนชะลง ก็เหมือนกันนะฮะอย่างนี้บางแปลงเกษตรบางแปลงเขาใช้วิธีว่า หน้าหนาว เขาก็ใช้แบบต้นทุเรียนสูงๆก็ต่อหัวสปริงเกอร์เลยครับขึ้นไปบนยอดทุเรียนเลย พอหน้าหนาวปั๊บเขาก็เปิดน้ำสปริงเกอร์ให้มันเหวี่ยงใส่ใบ เหวี่ยงใส่ใบมันก็จะช่วยนะ ลดในเรื่องของยาป้องกันไรแดงไปนะฮะ แล้วก็ผู้บริโภคก็ดีด้วย ไม่มีสาร ตกค้างเนาะ ถึงแม้ว่าเนื้อทุเรียนจะอยู่ด้านในก็เหอะนะครับ หลักการง่ายๆเลยครับมันก็ล้อกับธรรมชาตินี่แหละเนาะ การปลูกทุเรียน เทคนิคการดูแลไม่ยุ่งยากเนี่ยน้ำค่อนข้างจะ แฉะเลยนะครับเนี่ย8 นาทีแล้ววันนั้นก็เปิดล็อกละ10 นาทีเหมือนเดิมนะครับ น่าเป็นล็อกละ10 นาทีเพราะว่า เวลาผมต่อท่อน้ำเนี่ย ผมต่อท่อเมน3 นิ้ว ท่อประธานนะครับ3 นิ้วแล้วก็ท่อรองประธานนี่2 นิ้ว แล้วก็2 นิ้วลด4 หุนมาตามแยกเข้าตามต้นเลย นะครับ2 นิ้วลด4 หุนแยกตามต้นมันก็เลยทำให้ อัตราไหลของน้ำในท่อ อัตราไหลของน้ำในท่อเนี่ยสำคัญนะครับบางทีถ้าเกิดเราวางท่อเมนเป็น2 นิ้วเนี่ยครับ ท่อเมน2 นิ้วแล้วเราขึ้นข้างบนเข้า6 หุนก็จริงไปหาต้น6 หุนก็จริงแต่ท่อเมนมา2 นิ้วไง เพราะฉะนั้นความสามารถ ที่น้ำที่ท่อเขายอมให้น้ำไหลได้ที่แรงดันของปั๊ม2 แรง6 บาร์ 7 บาร์อย่างเงี้ยฮะมันจะมีมาตรฐานอยู่เนาะ การไหลของน้ำในท่อ เพราะนั้นพอผม จาก3 นิ้วปั๊บผมก็มาแยกเป็น2 นิ้วเนี่ยฮะ แล้วก็ยิงตรงเอา2 นิ้วลด4 หุนเข้าหาต้นทุเรียนเลย นะครับ เมื่อทำให้ได้ปริมาณน้ำเยอะ6 หุนนี่ไม่ต้องห่วงครับเขา50โอ้น่าจะถ้า4 หุนนี่โทษทีฮะ4 หุนนี่น่าจะเป็น100 ลิตรนะ 100 ลิตรนี่คือ 100 ลิตรต่อนาทีนะถ้าแรงดันดีๆครับ ได้สูงสุดแต่นี้ว่าพอเรามาเสร็จปั๊บเราก็ มาเจอในเรื่องของหัว น้ำดันไง ทุเรียนเล็กของผมก็จะใช้เป็นหัว180องศานะครับ ใช้180องศาจะดีที่สุด เดี๋ยวพอทุเรียนโตแล้วเสร็จปั๊บก็ใช้เป็นหัวสปริงเกอร์ ซึ่งก็ซื้อมาแล้วแหละครับหัวสปริงเกอร์ก็ซื้อมา ตอนไปซื้อมาที่แถว เขาฉกรรจ์นั่นก็คือทาง คนขายหยิบเป็นหัวสปริงเกอร์มาให้จริงๆผมบอกเขาต้องการเป็นหัว180นะ ก็เลยสั่งใน Shopee มา ตกหัวหนึ่งก็ 6-7 บาทเองครับ อยู่ได้อยู่ครับ 2-3 ปี ครับ วันนี้ก็ถือว่าคุ้มเลยมอไซค์มาคนเดียวก็อยู่ได้เย็นหน่อย นะ โอเคขออนุญาตฝาก คลิปวิดีโอไว้ในช่อง YouTube อีกหนึ่งคลิปครับวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณครับสวัสดีครับ